ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวพาท่านมา ดู ธุรกิจที่คนกำลังชื่นชมและ เขาเรียกว่ากำลังฮิต นั่นคือการ เลี้ยงบอนสีและจำหน่ายนะครับวันนี้พามาที่บ้านแหลม หมู่ที่
แปด
หมู่ที่ราตรีครับสวัสดีครับนี่ครับเป็นผู้ที่เลี้ยงบอนสีชื่นชอบแล้วก็จำหน่ายไปในตัว
ค่ะ
แบบเลี้ยงด้วยจำหน่ายด้วย มีมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวให้คุณ
มีหงสุวรรณมีชายชน
อ๋อ
มี
ครับ
นางไหม
มีนางไหม
มีบัว ดำไอ้บอนดำค่ะ
บอนดำบอนดำ ครับเดี๋ยวเอ่อถ้า ถ้าคนจะติดต่อนี่เราติดต่อสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ทาง เบอร์โทรค่ะ
Facebook เบอร์โทรก็มี ศูนย์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่
หนึ่งสี่สี่สอง
หนึ่งสี่สี่สองติดต่อคุณ
ลาตรี
ลาตรีนะครับแล้วก็เฟซอะ
เฟซลาตรีสั่งอยู่
ลาตรีสังอยู่นะครับเข้าไป หาค้นชื่อได้เลยนะครับทางเฟซท่านผู้ชมเดี๋ยวให้คุณลาตรีพาไปชมว่ามี ไม้ต้นไหนบ้างแล้วก็มีกี่อย่างนะครับ ครับเชิญครับ โอ้บอลนี่เขากำลังหาซื้อแล้วนะครับเนี่ย เหลืองๆนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นตระกูลของ
ไม้ด่าง
ไม้ด่างค่ะ
ตระกูลไม้ด่างอันนี้เพิ่งได้มาใหม่หรือว่ายังไงจะ
ได้มาใหม่ค่ะ
เราจะมาขยายพันธุ์จำหน่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เขาชื่อชื่ออะไรพอรู้ไหม
อันนี้เป็น อะไรนะ พุทธรักษา
อ๋อพุทธรักษาด่าง
สาด่าง
อ๋อเป็นไม้พุทธรักษา ในยุคก่อนๆเดี๋ยวนี้มันมีด่างอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ เป็นไม้บ้านเราหรือว่าไม้ต่างประเทศเนี่ย
ไม้บ้านเรา
อ๋อแล้วนี่ต้นอะไรครับ
อันนี้ สบู่ดำอะค่ะ บอนสบู่ดำ
อ๋อบอนสบู่ดำ ครับผมเพิ่งเห็นนะครับไปถ่ายมาหลายที่ก็นี่แหละครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ ตระกูล ตระกูลปาล์ม
อันนี้
ใช่ไหม ตระกูลปาล์มหรือตระกูลหวาย
ที่เขา ไอ้ อะไรอ่ะ ที่เขากินลูกเหลืองๆอ่ะ
แล้วก็ลูกหวายหรือว่าไอ อ๋อไอไอ
อินทผลัม
อินทผลัม
ค่ะ
อ๋อต้นเล็กๆคล้ายๆมันก็ตระกูลเดียวกับหวายเป็นตระกูลหวายอันนี้ก็บอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อบอนอะไรฮะ
อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้ว
อ๋อขอบขอบมันจะออกสีอ่าขอบสีดำๆเล็กๆเนี่ยครับท่านผู้ชม
ขอบมันจะดำ
นะครับติดต่อได้นะที่บ้านคุณลาตรีทาง เฟซบุ๊ก อย่างนี้ถนนราคามีตั้งแต่ราคา
หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยขึ้นไป
ถึงหลักพันค่ะ
ถึงหลักพันแล้วก็พันกว่า
ค่ะ
ตามฟอร์ม
ค่ะ
ตามฟอร์ม ครับนี่นี่บอลเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
บอลนี่เล่นมานานไอเอามาจำหน่ายนานยังครับเนี่ย
ก็นานอยู่นะคะ
อ๋อ อันนี้อันเนี้ยฟอร์มใหญ่นี่ใบใหญ่นี่ ราคาแพงไหมครับเนี่ย
อันอันนี้ก็ยังยัง ไม่ได้ปล่อยอะค่ะ
ยังไม่จะบ่อยเป็นไม้ประดับบารมีในบ้านนะครับ
ค่ะ
มีหน่อหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่มีหน่อถ้ามีหน่อก็สามารถจะแบ่งขายได้
แบ่งปันกันได้
อันนี้ใช่หน่อไหมใช่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้โบนมาจากนครศรีธรรมราช
อ๋อนี่สั่งตรงจากโน่นเลยเหรอ
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้อ่ะอันนี้ยี่ห้ออะไร
เหมือนกันกับอันนี้ค่ะ
อ๋อพันธุ์เดียวกันเอาก็มีสองต้นน่าจะปล่อยสักต้นท่านผู้ชมสนใจจะได้ทักมานะ
ค่ะ ค่ะ
นะนะทักได้ใช่ไหมสองต้นเนี่ยสามต้นนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสามต้น
ต้นเล็กก็ปล่อยอยู่
อ๋อต้นเล็กปล่อยนะต้นเล็กปล่อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นเล็กปล่อยนี่หลักหลักเท่าไหร่นะ
อันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ ห้าหกร้อย
ห้าหกร้อยนะครับท่านผู้ชมมาคุยกันได้นะครับ ทักมาคุยกันได้อันนี้อะไรอ่ะ
ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง แล้วก็ ทางล่างนี่อันนี้หน้าตา สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้อันนี้อะไรคุณลตี
อันนี้เงินอะไรนะเงินไหลมาเหรอ
อ๋อเงินไหลมาเหรอเคยดีคนถ่ายไม่รู้ไม่รู้จักไม้ด้วยนะครับคุณคน คนจำหน่ายต้องบอกนะ
หนูก็จำไม่ค่อยจะได้
อ่าเอาพอจำได้ครับไหนจำได้ก็บอก
ค่ะ
นะครับนี่ครับท่านผู้ชมดูกันใกล้ๆเลยก็ถัง
อันนี้ฮกหลง
อ่า อ่านี่หกหลงเหรอ
เนี่ยฮกหลง
อ๋อหกหลงอันนี้ครับทั้งหกหลง
อันนี้ฟอร์มใหญ่มากค่ะอันนี้เป็นกรุงไกเซอร์
อันนี้ฟอร์มใหญ่ อ๋อนี่ใบใหญ่กรุงไกเซอร์ หกหลงนี่
อีเหนาก็มีค่ะ
อย่างไหนอันไหนอันไหนอันเหนา
นายอีเหนา
อ๋ออันนี้ใช่ไหมอีเหนาโอ้ว่าเหนา
ค่ะ
อันนี้ฟอร์มใหญ่ใบใหญ่มากเลย แล้วก็มีแยกไว้นี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อมีให้เลือกหลายไซส์นะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้อันนี้
อันนี้กรุงไกเซอร์ค่ะ
กรุงไกเซอร์เหมือนกันนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็อะไรเนี่ย
ฮกหลง
ฮกหลง ครับ มี พญาเสวกครับต้นนี้ พญาเสวก
ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะหลังบ้านก็มี
อ๋อหลังบ้านก็มีอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับดูหน้าตาแปลก
ไอ้วัฟเฟิลหน้าหน้าย่นนะคะ วัฟเฟิลหน้าย่นเนี่ย
อ๋อ อันนี้ถ้าต้นถ้าฟอร์มต้นใหญ่ๆน่าจะน่าจะ
สวยมาก
น่าจะสวยมากเนาะใบจะใหญ่กว่านี้
กล้วย
เลี้ยง
เลี้ยงไว้มันเตี้ยค่ะ
อ๋อกล้วยเตี้ย ครับกล้วยเตี้ยนะครับท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆต้นอะไรนะต้นเนี้ย จำจำหน่ายหรือเปล่าหรือว่าเลี้ยงไว้
จำหน่ายค่ะ
อ๋อกล้วยนะ
ค่ะ
กล้วยก็จำหน่าย มีสองต้นแล้วมั้งนะเนาะ
กล้วยมีต้น
ครับมีหลายอย่างครับท่านผู้ชมลองลองดูกันครับนี่ฮะ ผมแพนกล้องให้ดูใกล้ๆเลยครับเพราะว่าเขาวางอยู่ในลึกเข้าไป ไอ้ต้นด่างๆข้างหน้าสองต้นนั่นล่ะ เขาเรียกชื่ออะไร พวกสนเหรอ สองต้นนี้ตระกูลสนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนั้นก็จำหน่ายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม ก็ทักคุณราตรีไม่ได้นะครับตามเบอร์โทรและทาง เฟซบุ๊ก ครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่นะครับเดี๋ยวคุณราตรีก็จะพาไปดูหลังบ้านนะครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมมีให้เลือกอีกเยอะ นะครับ ครับเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่าครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้มาแล้วแปลงเพาะชำครับ นี่เพาะอะไรไว้อยู่ครับ
อันนี้บอนมาจากนครศรีธรรมราชอะค่ะ
ตัวเนี้ยนะ
จ้ะ
มีหลายต้นไหม
มีมีสองต้น
มีสองต้น แล้วอันนี้อะไรครับ
อันนี้ นกกระทา
อ๋อนกกระทาที่เพาะไว้ทั้งหมดกี่ชนิด
สามค่ะอีเหน่าด้วยค่ะ
อ๋ออีเหนาด้วยอ๋อใบนี้คือเหนา
เริ่มแตกละ
เริ่มแตกใบแล้ว อย่างนี้ถ้ามีคนมา ซื้อก็ขายเลย
ค่ะ
หน่อเท่าไหร่นะอย่างเงี้ย
อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบบาทค่ะ
ไอ้ ดำๆเนี่ยนะ
บอนดำอยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชม
อันนี้สวยมาก
อันนี้สวยแล้วเนี่ย ชื่ออะไรนะ ชื่อ
หนูก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอะ
ไม่ไม่มีชื่อติดป้าย สวยครับอันนี้สวยถ้าถ้าท้อนแสงด้วย ออกสีดูเนี่ยออกสีมุ้งชมพู ครับเนี่ยสะท้อนแสง
บานเย็นมากเลยอันนี้
บานเย็น นะครับ แล้วก็มีฮกหลงเหรอ
ค่ะ
แล้วก็
กรุงไกเซอร์
กรุงไกเซอร์ แล้วอันนี้อะไรนะใบแตกกำลังแตกใบ
เพื่อนให้มานะไม่รู้อะไรนะ
เออน่าจะสวย
สวยมาก
เพราะว่าใบสีชมพูอ่อนๆ
อันนี้กรุงเดนมาร์ก
กรุงเดนมาร์ก
ค่ะ
อ๋อ กับแล้วเนี่ย
อันนี้มันเป็น อะไรชมพูก็ไม่รู้นะ
อันนี้
นี่ก็สวย
ก้านแดงร่องก้านแดงใบก็ ใบก็ออกสีชมพูอมแดงเนาะ
ค่ะ
เจ้าของ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ส่วนนี้ก็
ฮกหลง
ฮกหลงฟอร์มใหญ่ นะครับ อย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงท่านผู้ชม ติดต่อสอบถามกันได้ หมู่สิบแปด
หมู่แปดหมู่
บ้านแหลมอ่าหมู่แปดนะครับบ้านแหลมเจดี อันนี้อะไรกวนอิม
ค่ะ
อ่า
อันนี้กุศมา
อ๋อกุศมาเออขอบเขียวเนาะขอบออกเขียวเขียวอมดำดำ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ กุศมา
แล้วนกกระทา
อันนี้นกกระทา
ฟอร์มใหญ่เข้าไปที่ว่า
เหรอ
ใหญ่มากอะ
โอ้โห
หมอมัน
การดี ครับนี่อะไร
เล่นแดงงัว
แดงงัวสองต้นนะครับท่านผู้ชมมา เลือกซื้อกันได้นะครับบอนสี บ้านเจราตี บ้านแหลมเจดีนะครับ อยู่ใต้พุ่ม เรียกอะไรพุ่มไอ้
องุ่นจ้ะ
องุ่นนะ เคยเคยได้ลูกมั้งยัง
ยังจ้ะ
เหรอ วันนั้นไปถ่ายที่ สวนองุ่นบางแก้ว ครับนี่ต้นองุ่น ครับนี่โคนต้นองุ่นนะครับ เป็นไม้ที่ปลูกไว้ อ่า
มันใหญ่มากแต่ไม่รู้มันไม่มีไอ้นี้เลยอะไม่มีลูกเลยอะ
นั่นมันย้อนแสง นี่ครับพุ่ม องุ่นชื่อชื่อพันธุ์อะไรพอจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ องุ่น ที่ ที่ บารกรรมก็มีอยู่บ้านหนึ่งเขาปลูกไว้แล้วก็มันเลื้อยไปหน้าบ้านอ่ะ เวลานั้นออกลูกมาก็ห้อยสวย แต่นี่นี่ได้กี่ปีแล้วอายุได้กี่ปีแล้ว
สองปีค่ะ
สองปีแล้วยังไม่ให้ลูกเลย ครับท่านผู้ชม ก็ ถ้าอยากจะได้บอนสี ของคุณราตรีที่มีอยู่เห็นอยู่นี่ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ทางเฟซ ราตรี สุข
สั่งอยู่
วง สังอยู่นะครับผมก็จะเอาสุขวงอยู่เพราะบ้านแหลมสุขวงเยอะ <laughs> ใช่ไหม อะไรไหม ครับนี่ครับ คุณราตรี
อะไรไม้ด่างไม่รู้น่ะ
อ๋อ เป็นตระกูลคล้ายๆ
อย่างนี้เขาจะเล่นแต่ไม้ฟอร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาจะ
ก็ต้อง ต้องซื้อไปเลี้ยง ครับ ฟอร์มใหญ่ใบใหญ่ มันดูอลังการครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้เราใบใหญ่มากเลยมี มีใบเดียวนะออกหน่อยังครับเนี่ย
ยังจ้ะ
อ๋อกำลังลากลากลากออก บ้านเจนุชว่าเนี่ย พันเดียวกับที่บ้านเฉลี่ยเลย
จ้ะ ใหญ่มาก
ใหญ่ ท่านผู้ชมชอบไม้ฟอร์มใหญ่ก็ทักมาได้เลยครับสาวน้อยปะแป้ง ราคาไม่แพงเท่าไหร่มั้งครับ
ค่ะ
สาวน้อยปะแป้ง ถ้าสมบูรณ์มันจะออกเขียวเหรอพื้นอ่ะ
ใช่
ทำไมสมบูรณ์มันจะออกเหลืองอย่างนี้หรือไง
ไม่อันนี้เป็นอะไรมังคุดบี้อะไรนี่
เพราะถ้าที่บ้าน
มันคนละอย่างค่ะ
เห็นเข้าไปมันเหลืองเหลือง อันนี้บอลอะไรอ่ะ
อันนั้น
นี่ก็ฟอร์มใหญ่มากออกดอกแล้ว
อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็จำหน่ายเหมือนกัน
อันนี้เป็นแม่พันธุ์อยู่จ้ะ
อ๋อยังเป็นแม่พันธุ์อยู่ ก็มีแม่พันธุ์อยู่อะไรต้นใหญ่นี่แล้วก็ต้นนี้ใช่ไหม อันนี้บอลอะไร
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ออกหน่อแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
มีหน่อครับท่านผู้ชม ราคาแพงไหมก็อย่างหน่อน้อยๆ
ไม่แพงนะ
ก็ลองทักมาดูนะครับถ้าอยากได้บอลฟอร์มใหญ่ใบสวยนี่นะครับ เจ้าของจำชื่อไม่ได้ ท่านผู้ชมรู้จักชื่อก็ทักมาได้เลยครับ ครับนี่ครับเยอะแยะเลยอ๋อแบ็กเมจิก บอลดำแบ็กเมจิกครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้กำลัง เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากเลยครับใครที่ สนใจตระกูลบอลก็มาแบ่งได้นะครับที่บ้านคุณราตรี นี่ครับ มีหน่อเยอะเลย แบ็กเมจิ บอลดำครับ ใบด่างเนี่ย
ไม่ เขาเรียกอะไรไม่รู้แล้วหนูก็ซื้อมาสวยๆก็เห็นสวย
เห็นมันด่างสวยซื้อมาเลย จำหน่ายด้วยไว้ด้วย หรือว่ายังไง
อันนี้ไม่ได้ขายอะค่ะ
อ๋อซื้อมาประดับบารมีที่บ้าน มีลิ้นมังกร อะไรนะเขาเรียกอะไรมังกรนะ
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร ระหว่างเหลืองกับเขียวนี่มันต่างกันยังไง
ไม่รู้อะหนูก็ไม่รู้นะ
อืม แล้วอันยาวเนี่ย
อัญญาเป็น
ผม
งาช้าง
อ๋อ งาช้าง มีแบ่งจำหน่ายด้วย หรือไม่มี
ไม่มี
แบ่งไว้ที่แบ่งไว้มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีจ้ะ
อ๋อ ถ้าสนใจก็
เมื่อเมื่อเดิมเมื่อเดิมก็ปลูกพันนี้แหละไม้มงคลพอนะขึ้นเขาไม่เล่นกันก็ต้องไปหาบอนสี
อืม ต้องไปหาบอนสีมา
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยมันด่างแปลกๆเลย ฟอร์มใหญ่ครับท่านผู้ชมอันเนี้ย
ฟอร์มใหญ่
ใบด่างแปลกๆผมก็ไม่รู้จักชื่อเจ้าของเป็นไง จำได้ไหม
ไม่ได้อะ
ครับท่านผู้ชม คนละชนิดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับอันเนี้ย คนละชนิดกันแล้วที่เห็นขาวๆยาวๆเนี่ยริ้วๆยาวๆใบยาวริ้ว
ไม้มันเป็นไม้มงคลหนูก็ไม่ค่อยรู้จักอะ
อ๋อแต่เลี้ยงมานานแล้ว
จ้ะ
ก็ถ้ามีคนแบ่งก็ ขายยกฟอร์มใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
มีตั้งหลายเป็นกอใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ หมู่สิบสี่ซอยตรงข้ามกับทางเข้าวัดบ้านแหลมเจดี
หมู่แปด
หมู่ไอ้หมู่หมู่แปดนะครับ ซอยตรงเข้าวัดแหลมเจดีตรงข้ามกันนะครับ ฝั่งขวาไปวัดแต่ฝั่งซ้ายมาบ้านคุณราตรี นะครับก็ ขอขอบคุณคุณราตรีมากครับ ที่ให้ โอกาสช่องนาคบัว มานำเสนอถ่ายทำ คลิปต้นไม้สวยๆให้ท่านผู้ชมที่ชอบเลี้ยงบอนสีก็ได้มีตลาดเลือก ซื้อเลือกจำหน่ายกันนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ